สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เราต้องไปจนสุด แอนชิลีคืนร่างสาวมั่น ก่อนทำหน้าที่เพื่อชาติ บนเวที Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วงค่ำวันที่ สิบสอง ธันวาคม หกสี่ แอนชิลีได้มีการโพสต์ข้อความสุดท้ายก่อนจะขึ้นเวทีแข่งขัน Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด ลงในทวิตเตอร์ส่วนตัว เป็นข้อความที่เธออยากสื่อสารไปถึงแฟนๆ และทุกคนที่ช่วยสนับสนุนเรื่อง Real Size Beauty ที่แอนมุ่งมั่นนำเสนอเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับสังคมมาโดยตลอด จนทำให้โซเชียลทั้งโลกกำลังกล่าวขวัญถึงแอนอยู่ในขณะนี้ โดยข้อความในทวิตเตอร์ระบุว่า เรามาถึงจุดนี้ด้วยกันแล้ว เราก็ต้องไปต่อ ไปจนสุด แอนรักทุกคนมาก แล้วอยากขอบคุณทุกคนมาก เพราะทุกคนทำให้แอนมุ่งมั่นในตัวเองมากขึ้นทุกวันนะคะ Real Size Beauty Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ในขณะที่ Instagram ของแอนชิลีวันนี้ได้มีการโพสต์ภาพและข้อความสุดท้ายเช่นเดียวกัน เป็นภาพที่แอนชิลีกำลังเซลฟี่ตัวเองอยู่หลังเวทีก่อนที่จะขึ้นเวทีแข่งขันรอบพรีลิม เมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ ที่ผ่านมา โดยการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด รอบตัดสินจะมีขึ้นในเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบสาม ธันวาคม หกสี่ ตามเวลาประเทศไทย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ